แอะ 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 กิน กินนะเฮา กินนะเฮาเนาะ เอา ทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนเนี่ย มื้อนี้ลงมาเล่นกับพ่อใหญ่พง เล่นกับหมาพ่อใหญ่พงนี่แหละ โอ้โห เลยพี่น้องเอ้ย สองสามตัวเลย ฮะ นี่ นี่ เอาของมามันกิน ติดประวันเนี่ย นี่ มา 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 ซื้อหยังนี่ บ่พ่อใหญ่พง ซื้อหยังนี่ ฮะ ซื้อหยัง มา <laughs> มันจ่อยแฮงเลย แม่น้อยหุงข้าวมาให้กินนี่ ต้มข้าวก็ไอ้ข้าวถุงนี่พี่น้องเอ้ย มาให้กิน มันได้ติดเลยเนี่ย เห็นปะ เลียตีนเลียมือมาน่ะ ไตโตน สามโต เจ้าของไปไสล่ะ บ่พ่อใหญ่พง เจ้าของไปไสล่ะ นี่ นี่ เห็นปะ ตะพอดไปไสล่ะ เด้ ไปรับจ้างลำนาบ่ ดีละ ไปรับจ้างลำนานะ นะ เป็นตาแพงไงพี่น้องเอ้ย นี่ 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 การ ซื้อการบ่ การมันจ่อย มันบ่ได้กินข้าว โอ้ย พ่อใหญ่พงเกลือมันแหน่ เดี๋ยวสิเอาไอ้อันข้าวถุงมาให้ต้มให้มันกินเด้อ พ่อใหญ่พงเด้อ การเอ้ย การ หืม หืม เพิ่น โอ้ เพิ่น สามตัวพี่น้องเอ้ย ลงมาเล่นกับพ่อใหญ่พง เพิ่นอยู่ผู้เดียว เป็นชายนอนเดี่ยวเลยนี่พี่น้องเอ้ย มีอยู่กับนกกับหนูเนาะ เสียงนกเสียงหนู โอ้ เพิ่น หนุ่มนานอนหนาวแหละ มีลูกชาย ลูกชายก็บ่อยู่นำ มันไปแล้วจักมื้อแล้วพ่อน่ะ
เจ้าแล้ว
ฮะ
พอจะได้เบิดสองสามทิศแล้ว
สองสามทิศแล้ว เนี่ย บ้านนี้อยู่ผู้เดียว
เออ
<laughs> มามอเตอร์ไซค์ ซื้อใหม่คันนี้ ซื้อใหม่ รถใหม่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย คันนั้นเขายืมไปบ่ทันมาคืนบ่
ยัง
ยัง ขี่ได้อยู่ตินี่
เออ อยู่
ขี่ได้ จะเห็นเบิ่นอยู่ใกล้นั่น ในเฮือนประวันอยู่นี่ ได้หยังกินข้าวมานั่งซึ้งอยู่นี่
โอ้ย
ฮะ ได้หยังกินข้าว
กินตำบักหุ่งเลย
ตำบักหุ่ง
เออ ตำบักหุ่งเราเอามาให้วานเลย
อ๋อ แม่น้อยมาให้
เออ
ตำบักหุ่งกินคนเดียว
เออ
บ่มีเห็ดมีหอนบ่
บ่ ก็ไม่ได้หา
ป๊าด แต่ก็อยู่ได้จังได๋นี่มัน บ่มียุงบ่
บ่มีดอกยุง ว่าแต่มัน
เบิ่ง โอ้ย เสื้อผ้าใส่จังได๋นี่ บ่ ใส่จังได๋นี่เสื้อผ้าลงกล่องว่า ปลาสโลงเขามาให้ก็ซักตัว
ซักแล้ว ให้มันแดดซะก่อน นี่ฝนลงเลย
ฝนลง เอาไอ้ตัวนี้มันใส่บ่ได้ โอ้ ใส่ได้อยู่เนาะ จะมีจักอันหนึ่ง อันเดียวที่อันที่ไอ้คนซื้อให้ติ
เออ
โซลาร์เซลล์เลยพี่น้องนี่ สายผุนเพิ่นสาก อันนี้มันข้าวอีสังกันนี่
เขาก็ให้มา
อ๋อ
ข้าวปลาย
ข้าวปลายต้มให้หมาบ่
เออ โอ้ย ไว้ครับ
นั่งอยู่ซี่สืบมื้อสืบเว็น ค่ำแล้วก็นอน
นั่นล่ะ
นอนตื่นมาแล้วก็หากิน
เออ
ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ รับจ้างหยัง
โอ้ย ไปส่งหน่อไม้ให้พ่อนะก็มา
หน่อไม้ เพิ่นสั่งหน่อไม้บ่
เออนะ
เอาไปขายให้เขาได้เท่าไหร่
บ่ได้ขายเลย ไปแล้วก็เขายังลกกาดำนาอยู่ ไปแล้วก็ปะอัน
เจ้าคือบ่ไปรับจ้างดำนาของเขาน่ะ
มื้อใหม่พุ่นน่ะ
มื้อเขาดำน่ะคนบ่ ยามนี้ยามไฮ่ยามดำนาไปหารับจ้างดำนา
เออ
อันนี้มันข้าวจังนี่ ข้าวเกลือไก่ ข้าวเกลือไก่หรือข้าวหุงกิน ข้าวบ่ได้กิน บ่ได้กินว่าข้าวน่ะ
ข้าวนี่แหละหนึ่ง
ยังอยู่
เออ นี่ไง นี่ข้าวให้หมา
อ๋อ สวนอ้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
งามพี่น้องเนาะ ทางพุ่นนะพี่น้อง
งามแล้ว
อ๋อ พุ่นนะ
โอ้โห ยื่นมือไปแล้ว
ฮะ
เข้าไปใน
เจ้านายเจ้าก็ได้แรงงานเฮ็ดได้นี่ ตัดอ้อยนี่
เออ
รับจ้างตัดอ้อยก็ได้งานนี่เด้ ได้เงินนี่เด้
เออ
พุ่น เขาบ่บุกเบิก แต่กี้เป็นดงเลยพี่น้องเอ้ย เป็นดง
เป็นป่า
เขาไปนี่โอ้ยจนลืมหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นสวนอ้อยเบิดแล้ว เพราะว่าบ่ได้เอาโดรนมา โดรนมันกล้องมันสายพานมัน สายพานมันเนี่ยเสียน่ะ ขาดบ่ด้วย ยิงๆ ยักๆ กล้องมันบ่ได้ ก็เลยว่าบ่ได้ดิน คอยบินนี่ โดรนพะวันก็ได้ ปาอยู่เฮือนนั่นแหละ โอ้ย แมวดำตัวนี้คือว่าแปลกแล้ว เอามาใหม่บ่ได้ ตัวเก่า
ตัวเก่ามาแล้ว
ตัวเก่า เหลือจักโตเลยเนี่ย
แมวสองตัว
เอาไปใส่บ่ได้
ไปหากินแหน่
บ่นะ ตะกี้คือสี่ห้าโต
ตายสาม ตายสาม
ไปยังคือตาย
มีอยู่ตายเอา มันไปหากินกลางคืน ยันปีศาจตอดมันนะ
โอ้
ตายเฮ็ดตายลงแล้วมัน
ตาย โอ้
ตายตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเขาเอามือ ตัวด่างเขาเอามือลงมือ
ปลาเทือนจะบ่ได้จะสิเปลี่ยนเสาพ่อใหญ่ผงเอ้ย
เบิ่งมันแด้ก็จะ
ฮะ
ตัดแล้ว
น่ะ ปวกย่องเลยพี่น้องเนี่ย ฮะ ปวกย่องเลยเด้นะฮะ
หาเงิน
โอ้ย เจ้ากระเพนี่นี่พ่อใหญ่ผงก็จะปอด
เออ
นี่ เสาแล้วจะเอาไม้เป็นก็ให้หาเอาไม้อันนั้น จะก็ไปหาไม้เป็น แล้วค้ำนั่นนี่ ทั้งนี้ นี่ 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 โอ้ย ปวกเลยเด้อ พ่อใหญ่ผงมันแหย่เด้อนี่เด้อ แหย่เบิดล่ะ เตรียมเลย จะได้โดดลงขึ้นนี่ มันบ่มีหม่องอยู่เลย หาเสามาค้ำนี่ ตัวนี้จะมาค้ำใหม่บ่ตัวนี้ เออ ค้ำใหม่ ค้ำทางหลัง ข้างหน้าข้างหลัง บ่ได้อยู่
จะเอาไม้มาเขาเสียงลงมาก่อน
เด้
เสียงของพ่อมันวางไว้
พอดีจักปีเลย 5 ปีแล้ว เฮือนหลังนี้เนาะ
เออ
5 ปีแล้ว ตามอายุกาลพี่น้องเอ้ย ไม้ เราเอาเสาตะกี้ พอวันมาเฮ็ดอัน เราเอาเสาไม้เป็น
เออ ไม้เข่ง
เสาไม้เป็นมา มันก็หลอกเบิดล่ะ เบิ่งข้างนี่เบิ่ง
ฟังตึกแล้วไปจะอยู่
หึ มาเฮ็ดหยังนี่ เพิ่นเฮ็ดปวก เออ ค้ำไว้เด้อ พ่อใหญ่พงษ์เอ้ย ค้ำไว้เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อนี่ โอ้ย นี่ เฮ็ดแล้วบาดนี้พ่อใหญ่พงษ์เอ้ย ปวกเลยนี่ หาแนวมาของมาค้ำไว้ ตายบาดนี้พ่อใหญ่พงษ์สิบ่มีเฮือนอยู่แล้วบาดนี้ ฮะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ นี่ ปาด นี่ หาค้ำ หาแนวมาค้ำ ค้ำไว้ดีๆ มันสิไปแล้วเนี่ย โอ้ย นอนกลางคืนบ่ย้านบ่ ผู้เดียว
ย้านซะ
ฮะ
ย้านเจ้าไปเฮ็ดผิด
บ่มีเสียง บ่มีผีหลอกบ่
บ่ละ สมอยอยู่นี่
สมอย เดี๋ยวนี้คนก็บ่ค่อยมากาดเนาะ
เออ
คนบ่ค่อยมากาดปานใดเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
เขาก็มาเฮาอยู่แซว
เขาถางอันนี้ เขาดุดป่าไปเลย
โอ้
มันก็เงียบกริบ บ่ได้ลงหว่านแหบ่ แหไปไสล่ะ
แหที่แหเขาขาด
ฮะ
แหขาดมา
ขาด
ย่อมมา
หามาให้ก็เฮ็ดเสีย <laughs> บ่จักก็ได้
แล้วแหเจ้าละมาค่อยเด้อ
โอ้ย ข่อยแหดวงพื้นเดียวนั่นนั่น
<laughs>
แหปลาซิวข่อยบักคักๆ ก็มาให้เจ้า
โอ้ สิได้
ให้หว่านหากิน ว่าไปเฮ็ดเสีย มันไปขายบ่
บ่แล้ว ก็มายืม
หาให้หลายหลังเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งแหทั้งมองทั้งหยังก็ถือโคมให้
ถามเราเลยเด้อ แหไผ แหไผ มุง 300,000 นี่นะ
อ๋อ มีเงินซื้อบ่ 300,000 เนี่ย
เออ บ่มีก็เขาหาให้นะ
เด้อ แห เอาแหจะได้แหจิกโป้นี่บ่
แห
แหจิกโป้นี่นะ ทำปลาน้อยๆ มันบ่มีปลาใหญ่ดอก
เออ แห
จิกโป้ จิกซี่นี่แหละ
คนจะรัดนี่นะ
รัดห้วยนี่บ่
นั่นแหละ บัดฝนตก
นั่งจังซี่จังแล้วก็ค่ำแล้วก็เข้านอน
เออ กินข้าวแล้วก็นอน
กินข้าวแล้วก็นอน เบิดเท่านั้นแหละพ่อใหญ่พงษ์เนี่ย
นี่แหละ ตื่นมาหาเฮ็ดเวียก
หาเฮ็ดเวียก หากิน
เออ ตัดไม้เผาถ่าน
ตัดไม้เผาถ่าน
ມັນ
ເອົາໄມ້ເຕັມແລ້ວບໍ່ເຕົານະ?
ຍັງເລີຍ ໄມ້ກໍທັນໄດ້ຂົນ ຂົນມາໜ້ອຍດຽວ
ຂົນເອົາກະເຜົາທີ່ຈະຝົນຕົກເລີຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຜົາເລີຍ ຂາດໄດ້ໄດ້ເດ້.
ເອີ ຕົກເລີຍ.
ເຈົ້າກາງໄອ້ ກາງຕອນແລງໆມານະ ເຈົ້າກໍສຸມທີ່ສຸມໄຟ ຫາໄມ້ມາສຸມໄວ້ ດັງໄຟໄວ້ນີ້ ໃນເຕົານີ້ກໍໄດ້.
ດັງໄວ້
ເອີ ດັງໄວ້ ໄລ່ຍຸງໄລ່ຫຍັງ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງເຮົາຕ້ອງດັງໄຟເດ້ ກອງໃຫຍ່ໆໄວ້.
ເອີ
ມັນຈັ່ງຄືເນາະ ຢູ່ປ່າດົງເຮົາຕ້ອງດັງໄຟໄວ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງຄື ກັນໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ກອງໄຟນະ ຕາມຜູ້ເຖົ້າບູຮານເພິ່ນວ່າດອກ ໄປລົງນອນລົງນອນປ່າຕ້ອງດັງໄຟກອງໃຫຍ່ໆໄວ້. ໄກ່ຍັງເຫຼືອຈັກໂຕນີ້?
ໄກ່ສອງໂຕ ໂຕໜຶ່ງມັນກໍລາກິນ.
ເອົາໂຕຜູ້ໄປໃສລະ?
ໂຕຜູ້ເດ້ ມັນກໍລາລັກກິນ.
ເຂົາລັກກິນແດ່.
ເອີ
ເອົາຄົນມາຢູ່ນຳ ເອົາຄົນມາຫາມີແຕ່ຄົນຄັກໆເນາະ.
ເອີນະ
ບໍ່ແນວໜຶ່ງກໍແນວໜຶ່ງແມ່ນບໍ່? ໝໍນັ້ນມາກໍເອົາລົດຈັກໄປ.
ເອີ
ໝໍນີ້ມາກໍເອົາໄກ່ໄປ.
ຍອມ.
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ພໍ່ໃຫຍ່ປົງ ດຽວນີ້ກໍເລີຍຢູ່ຄົນດຽວຊ້ຳ. ພອນໄປເຮັດວຽກນຳເຂົາກໍນັບມື້ນັບວັນແດ່ ເຂົາໃຫ້ເທົ່າໃດກໍເອົາແມ່ນເດ້ ຕັ້ງມື້ຈ້າງເທົ່າໃດກໍວ່າກັນໄປ. ເຂົາໃສ່ກິນເຂົ້າທີ່ຍາມນານະ.
ເອີ ເຂົາຊິໃຫ້ກິນນະ.
ໄປເຮັດອັນນັ້ນ ພໍໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຍາມເຂົາກ່ຽວເຂົ້າ ເກັບເຂົ້າ ເຂົາກໍໃຫ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ຢູ່ນຳເຂົາຊື່ໆ ເຂົາບໍ່ຈ້າງກໍບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຂົາຫາໄປເຮັດໄປລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຂ້ອຍນະ.
ເພິ່ນມາໄປເອງ ເພິ່ນໄປເອງບໍ່ ຫຼືເຂົາມາຮັບ?
ເຂົາມາຮັບ ແລ້ວເຂົາຜິດ.
ໂອ້ ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຢູ່ໝ່ອງເກົ່າເດ້ ໝ່ອງຄາວແຕ່ໄປປີກາຍປີຊືນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປລ້ຽງຄວາຍເຂົາບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຫຍັງ ຍາມນານີ້ ເຂົາເຮັດນາຊ່ອຍເຂົາແລ້ວ. ເຈົ້າຢ່າຖືເບົາເດີ ເຮືອນຢູ່ທັບຫົວນີ້ນະ.
ເອີ
ເຫັນບໍ່? ຫາໄມ້ມາເສີມ ຕະປູມີຂຶ້ນໄປເອົາຢູ່ເຮືອນນັ້ນ. ມັນໄປບໍ່ໄດ້ ເຫັນບໍ່ພຸ້ນນະ?
ຕັດໄມ້ມາ
ເພາະຍາມຝົນນີ້ມັນເສເດ້ ເສມັນເຍແລ້ວນັ້ນນະ.
ເສແລ້ວ
ກອງກະລາງຫັ້ນນີ້ ກອງກະລາງມັນອັນນີ້ເບິດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ຢູ່ໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ?
ກອງເບິດແລ້ວນະ.
ກອງເບິດ ເຈົ້າຄ້ຳ ຫາຄ້ຳແນວມາຄ້ຳໄວ້
ຄ້ຳແລ້ວ
ເພເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍ 5 ປີ ແຕ່ພໍ່ວັນມາເຮັດໃຫ້ 5 ປີ 5 ປີປາຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ເອີ
5 ປີປາຍໄດ້ ໄມ້ມັນກໍປວກກິນເບິດ. ຫາມາເສີມ ເສີມ ເສີມ ຢ່າໃຫ້ມັນໂຍດເດ້ ໂຍດເດ້ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ເຂົາລ້ຳເດ້. <laughs> ພໍ່ໃຫຍ່ພົງ ໂອ້ຍເນາະ <coughs> ແລ້ວກໍຢູ່ໄປຊີ້ແຫຼະ ຕາມພາສາລາວ. ແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ກໍມາບຸກເບີກ ເຮັດຊ່ວຍເຫຼືອລາວ ຄືເຫັນໃນຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວນຄົວກະ ແນ່ ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ພໍ່ໃຫຍ່ພົງນີ້ນະ. ໂອ້ ເປັນໜໍ່ເດ້ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? FC ໃຫ້ແມ່ນ້ອຍຊື້ມາໃຫ້ນີ້ ເອີ ເກີດໜໍ່ເດ້ນີ້. ເຈົ້າໄດ້ເຈົ້າກໍໄດ້ຂາຍເດ້ນີ້ ນີ້ ເຈົ້າໄດ້ກໍໄດ້ຂາຍແລ້ວ ປີໜ້ານີ້ໄດ້ຂາຍແລ້ວ. ຕົວໜໍ່ນີ້ເກັບໄວ້ກ່ອນເດີ ໜໍ່ນີ້ເດີ ເກັບໄວ້ກ່ອນ ເກັບໄວ້ກ່ອນ ໃຫ້ມັນເປັນ ໃຫ້ມັນຕົ້ນຂຶ້ນມາ ໃຫ້ມັນດຶງໜໍ່ມື້ອື່ນ. ໝາກພິກນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່. ສິງໄຄເດ້ ສິງໄຄບໍ່ມີຊ້ຳ ສິງໄຄປູກບໍ່ໄດ້ ປູກແຕ່ຫຍ້າຄາ. ໂອ້ຍ ແລ້ວແລ້ວເຈົ້າ ປູກຂອງບໍ່ນີ້ນະເຈົ້ານະ ປູກມັນບໍ່ນີ້ ປູກບັກຖົ່ວນີ້ ຍາມຝົນນີ້ ຍາມຝົນນີ້ປູກບັກຖົ່ວ ປູກບັກໂທບັກເທເຈົ້ານະ. ຮະ ຮົ້ວອ້ອມແລ້ວກໍເບິດຄຸນ ເພເບິດ ງົວເຂົ້າມາ ຄືເຫັນລາວກໍຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ຈັກຈະໄດ້ລະ ຈັກກໍຍອມລາວຄືກັນ <laughs> ຜູ້ໃຫຍ່ພົງນີ້ຍອມ <laughs> ດຽວນີ້ຂີ້ຄ້ານ ບໍ່ຢາກຮ້າຍ ບໍ່ຢາກເວົ້າແລ້ວ <laughs> ມີແຕ່ຫົວຂວັນແລ້ວແຫຼະ ນີ້ ຕາມພາສາລາວຮູ້ນິໄສລາວ ແລ້ວກໍຄືອັນນີ້ລະ ທຳມະດາ <laughs> ຮ້າຍແດ່ ດ່າແດ່ ອີ່ໂຕນແດ່ ວ່າກັນໄປເນາະ. ໄປ ຂ້ອຍຊິເມືອກ່ອນ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງເອີຍ ລົງມາຈອບເບິ່ງເຈົ້າຊື່ດອກ. ລາວຂຶ້ນໄປລະຊຸມື້ນະ ຂຶ້ນໄປຊຸມື້ຊຸມື້ໄປເຮືອນນັ້ນນະ ກາດເດືອນຫຍັງລາວກໍຂຶ້ນໄປເທິງຫັ້ນນະ ຂໍຫັ້ນຂໍນີ້ ປາແດກແປ້ງນົວ. ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າ ເບິ່ງໃນຄລິບແມ່ນ້ອຍ ເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ນຳເພິ່ນ ສົມນ້ຳໜ້າ <laughs> ໄດ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະໄດ້ກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກລົງມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ເພິ່ນຄືຊິເຫງົາເນາະ. ຄລິບນີ້ພວກເຮົາກໍຊິລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍ.